ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจน Channel เพจเฟซบุ๊กอะบ่าวต้นแฟนเพจครับผม วันนี้พามา ชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำครับผม ประมาณนี้ครับผม มาเบิ่งกันว่าสิได้หยังไปกินแรงเนี่ย ที่แน่ๆก็แม่น หมากบัวนี่อันดับแรกเนี่ยหมากบัวนี่ประมาณนี้ นี่ครับผมนี่
เอาเอา หอยเอาเอาหอยแล้ว
เลยครับลงแล้วครับฝีมือแล้วลงแล้ว
จับ จับ
ผมก็จะลงคือกันนะถือกล้องความ
ว้าวเย้ ไหม
จีเอาไหลบัวครับผมมาเบิ่งไหลบัวกัน
เอาเอาเอาเต้
เดี๋ยวจะให้แม่บ้านไทยให้เออเท้า มาได้นะเสียวไหลบัว มาเบิ่งวิธีเอาไหลบัวพี่น้อง
เบิ้งจังใดว่าซี่ไปผุ่นเบิ้งตัว
คูดไหลบัวครับพี่น้องมา ไอเอาจัก เอาจักเก๋ หาทีนะ คลิปละหาที มาเบิ่งพี่น้อง วิธี
เต็มเป่านี่เลย
วิธีเอาไหลบัว ไหลบัวนะครับเนี่ยนะครับที่เอาไหลบัว
รวยแกล้มเราแกล้มเบียร์
เออ
เดี๋ยวเอาไปที่สอบไป
ไปถือไปหาเรา
เอาเอาถุงเอาถุงนั้นไปก็ได้มีมีถุงอันนี้อยู่มีถุงด้วยอยู่เอาถุงนั้นไปได้เออ
นี่มามา เรารู้น้ำกันว่าอันแรกที่ไรว่าโอ้ยมันแม่นมานี่ โอ้ยมันอยู่เลือกขวด เออ
ถุงมา นู่นนู่นเอาใส่หอยแล้วใส่หอยรวยโยนมานั่นน่ะข้างหลังน่ะเห็นไหม นี่เอาถุงนี้ไปใส่
เด้รวยรวยเอาบ่ของผู้ใดบุ
โอ้
เออมันคือของปูติงแต่
เออ จะได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะไหลบัวนี่เนาะ อ่ะ มาเบิ่งเอาวิธีการเอาไหลบัวครับผม
คุมไว้คุมไว้ คุมไว้เดี๋ยวน้ำแข็งละลายหมดเออคุมไว้
เออ โอ้ ยาวยาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไม่จกหาอะไรบัวจกหาอย่าง
อันนี้คือไหลบัวได้พี่น้อง
แม่นั่นหอยนั่น เอาใส่ เอามีดไหม โอ้ยถือหัว
เออ ส่วนที่ได้กิน
เอาใส่ถุงนี้ใส่ถุงนี้
ส่วนที่ได้กินนะพี่น้องเด้อไหลบัวเนี่ย
อันนั้นเอา
โอ้
คุ้มน้ำแข็งไว้น้ำแข็งละลายไหม
เดี๋ยวนะ
คุมแล้ว
เออหอย
อ่าได้แล้วพี่น้อง
เออ
โอ้
มันไหลบัวบ่เลย
โอ้ย เอาเอาเอา เสียงนะ
ไปนอนนี่ก่อน
ยายน่ะเพิ่นมาหาขายโดยเฉพาะก็เลยถามเพิ่นเอาแบบใดมันคือสิได้อ่อนเถอะวะ
นี่ นี่ครับพี่น้อง
เอาขี้โคลนออก
เพิ่นก็เลยบอกโอ้ยไปเอาหยังต้นใหญ่ขนาดนั้นเพิ่นว่าเอาบ่ฮู้เนาะ
นี่ครับ
ยายน่ะเพิ่นหาขายโดยตรง
นี่ได้พี่น้องได้นี่นี่ไหลบัวครับผม อ่ะใส่ถุงไว้
ถุงมือใส่คือมันน้อยเถอะวะ
ตรงมือปุติ้ง เอ้า
เอาอีกไหลหนึ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งครับวิธีเอาไหลบัว เอาเอาง่ายจุดหรอก ช่วยจะได้กินได้พัดได้แกงกันเลย ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
นั่นดอกมันเบิ่งอันมากมันจนหน้าดำเลย
อุ้ยว่านรักไร
อู้หัก
ฮักเนี่ยพี่น้องอันอ่อนๆนี่เบ่งสิครับเนี่ย อ่อนแห้งครับผม อ่อนแห้งมันสิหักเลยครับเด้อเนี่ย เอามาใกล้เขาเขามาใกล้กล้อง นี่ครับอ่อนๆครับผมนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้ออ่อนๆครับผมนี่เห็นบ่นี่ไหลบัวครับผม
เอ็น
นะเอาอีกต้นนึง นี่ สู้สู้มันก็ได้
โอ้มันเหมือนไอ้นั่นเลยเนาะไอ้ที่เขาทำรากบัวเชื่อมเนอะ <laughs> ช็อตเด็ด
นี่พี่น้องเอาต้นจังสินี่
โอ้ยละเมื่อยนะมัน
เบิ่งได้ เดี๋ยวนะ
หาแนวเต็งไว้
อันนี้ดอกดอกไร่โค้ง
ถ่ายมาหาถ่ายมานั่งเล่นถ่ายคลิปวะ
โอ้อยากมาเล่นซื่อๆนี่ละลงไปยังไงเนาะ
เอาหยิบไปบนเมืองนะ เนี่ย
เปื้อนกับเปื้อน
ว้า
และเอาตัวนอนลงใส่เลย
อุ้ยหัวพญานาค หัวพญานาคพี่น้องคือบ่
อุ้ย ไกลเกิน
เบิ่งดู เนี่ย
ทำไงวะ เออ <laughs>
โอ้ยังกระดานต่อตอนนี้หนักยัง
บอกกระมังมานำไว้เนาะ
ฮะ
เออเอาก็คู่ให้เขาไหม คู่ให้พวกนะให้พวกไทยหอยนะ
เอาน้ำออก
กระมังแม่ลอยไป
เอาน้ำออก ขวดน้ำออก มีในถุงอยู่หรอกขวดน้ำเนี่ย เออ
โอ้โอ้โตขึ้นหามเอ
เอาไหม้
ย
กูไปอยู่ลงลงหลุมกูละ
เออ คุม ใช่หอย
เที่ยวที่ไปที่แล้ว
ห้า
นี่ครับพี่น้อง
ด้วยอะ
นี่ครับผม
อ่ะ
หาอยู่หากินแบบอีสานมันเฮา
เอาเอาลงมาดอกเกียกะ
นี่ครับ
เออแค่นี้
ไหลบัวครับไหลบัวนี่ได้บ้างนะเอาไปพ่อกัน
เอา
ตอนสองครับผมคลิปสอง คลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ